สวัสดีจ้า มื้อนี้มาเฮ็ดบุญวัดสี่แยกสมเด็จ โอ้ คุณพระสงฆ์องค์พระเจ้าเพิ่นกำลังขึ้นมา บางคนก็กำลังใส่บาตร หลวงตาเลื่อม อิหยังล่ะพี่
ใจหายอยู่ในครัวว่าเพิ่นเซาอยู่
ว้าย ซ่างหัวมันเถาะ มื้อนี้เอาบุญ มื้อนี้เอาบุญ วัดใหญ่กว้างขวาง วันศีลวันพร คนมาวัดมาวา หลายหลากมากคน เพิ่นว่าทำบุญไว้อาศัยเป็นข้าวห่อพะนะ ต่อไปภายหน้านั้นยังสิได้เปิดกิน <laughs> คือห่อข้าวไปนานี่แหละเนาะแม่เนาะ ไปไฮ่ไปนาห่อข้าวไปนำ นี่เฮามาเกิดเป็นมนุษย์ก็ต้องมาหาเอาห่อข้าวคือกัน หาเอาห่อข้าวห่อน้ำ บัดเวลากลับเมือก็พอสิได้เปิดกินซั่นตั๊ว นำทาง เอา สาธุ สาธุ สัพพัญญูตญาโณ ธัมโม โลกุตตโร วโร สังโฆ มหาคา ภะลาโท จา อิเจตัง รัตนะตยัง เอตัสสะ อานุภาเวนะ สัพพะทุกขา อุปัทวา อันตรายา จะนาสันตุ สัพพะโสตถี ภะวันตุโน